สวัสดีครับนะครับเนาะมาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะก็มื้อนี้กับมาเก็บต้น มาเก็บหมากยางนาเนาะครับเนาะก็คือยางนามีค่ามากกว่าทองคำนะครับเนาะ แบบใดนะครับก็คือยางนาก็คือทองคำเขียวนะครับเนาะบางต้นนะครับมา เกิดมานะครับ20-30 ปีนะครับมูลค่าก็หลายหมื่นบาทเนาะ แมันอยู่โดนแมันมูลค่าสูงนะครับเนาะบ่ต้องไป รดน้ำใส่ปุ๋ยเนาะครับผมอยู่นี่ก็มีประมาณเกือบ10ต้นครับสำหรับจุ่มนี้เนาะ ผมเบิ่งแล้วนะครับน่าจะเกิดเองนะครับเนาะมันปลิวมาเกิดนะครับเนาะปล่อยไว้นะครับ ให้เวลาผ่านไปนะครับ20-30 ปีก็ ไม้มันก็มีมูลค่าของตัวมันเองเนาะบ่ต้องไปเฮ็ดหยังนะครับเนาะบ่ต้องไปขุดมาบ่ต้องไปสกัดเนาะครับเนาะ ยิ่งแปรรูปยิ่งมีมูลค่าเนาะอันนี้ก็มาเก็บหมากยางนากับผมก็ได้ประมาณมื้อละกระสอบหนึ่งนะครับก็ราวๆประมาณพันกว่าๆเนาะครับเนาะพันกว่าๆเมล็ดอันนี้ก็สิไปเพาะเนาะนี่นะครับเนาะพันกว่าๆเมล็ดช่วงนี้ก็10ปลายเมษาแล้วนะครับเมล็ดพันธุ์ของยางนาก็จะ ล้นหมดแล้วนะครับเนาะเพราะว่า เมล็ดยางนาจะเป็นดอกประมาณปลายหนาวนะไปปลายหนาวก็ประมาณธันวามกรานะครับเนาะเก็บได้ เก็บผลผลิตนะครับของหมากเขาก็อยู่ที่ประมาณ เดือนมีนาเมษานะครับเมษาก็ ประมาณต้นเมษานะประมาณต้นเมษานะครับเนาะ ประมาณต้นเมษากับบางพื้นที่ก็ดอกนะครับหรือเมล็ดของยางนาเนี่ยนะครับก็ร่นหมดแล้วเนาะก็ร่วงหมดแล้วนะครับเนาะ ผู้ใดจะเก็บก็คือนะครับเก็บช่วงประมาณ นี่ละนะครับมีนาเมษาเนาะ ผมเก็บมื้อนี้นะครับได้ประมาณกระสอบหนึงนะครับบ่ทันได้หมดอยู่ นะครับเนาะขี้ข้านก่อน <laughs> อันนี้นะครับก็ต้นเขาก็หลายต้นนะครับเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับเนาะเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ จุ่มนี่อยู่ประมาณ10กว่าต้นครับผมนะครับ10กว่าต้นเลี้ยงกันไป มันเกิดตามธรรมศาสตร์ก็คือ ตะกี้นะครับของผมเนี่ยมันอยู่บ้านยางคำตำบลยางคำนะครับเนาะก็คือต้นยางนานะครับ ยางคำนะครับเนาะบางคนก็เอิ้นยางคำนะครับเนาะในลักษณะแบบมันต้นยางนาหลายครับผมแต่ในหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ก็บ่มีประมาณ4ต้นนะครับเนาะบ้านที่เป็นหมู่บ้านตำบลนะครับเนาะก็ผู้ใดอยากได้ไป เนาะครับเนาะ เพาะเองนะครับเนาะหรืออยากได้ไปปลูกก็ติดต่อสอบถามเขามาได้อันนี้ก็ต้นอยู่ประมาณ20กว่าปีนะครับเนาะบ่คือต้นที่ผมไปเบิ่งเมื่อวานนะครับเนาะที่ได้กระสอบนึงคือกันอยู่ประมาณ100กว่าปีนะครับเนาะอันนี้ก็ประมาณ20กว่าปี30กว่าปีเนาะเมื่อวานเก็บให้ผลได้กระสอบนึง มื้อนี้มาเก็บอีกให้นี่นะครับได้กระสอบนึงนะครับเนาะหลายนะครับเนาะเดี๋ยวไปเก็บให้พุ่นอีกนะครับยังหลายอยู่นะครับน่าจะได้อยู่ประมาณ4-5กระสอบกระสอบละ100กว่านะครับกระสอบละ100กว่าโอ้แมนบ่ผิดนะครับเนาะ กระสอบละประมาณพันกว่าลูกเนาะจังใดผู้ใดสนใจอยากได้ เมล็ดพันธุ์ยางนาหรือเม็ดยางนาที่ตัดปีกแล้วนะครับเนาะตัดปีกแล้วก็คือ อันนี้นะครับเนาะตัดปีกแล้วคือ มีแต่เม็ดมันเลยนะครับเนาะส่งไปพร้อมปลูกนะครับเนาะปีกบ่เอานะครับเนาะมันหนักซื้อเนาะ เนี่ยนะครับเนาะอันนี้ปีกยังเหนียวอยู่นะครับฝนตกก็คือบิดยังบิดบ่ออกนะครับเนาะ ในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะก็คือ ผู้ใดต้องการเม็ดยางนาแบบนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามเขามาได้เนาะมีราคาให้นะครับทั้งปีกทั้งส่งเด้อนะครับเนาะก็หลายเติบอยู่นะครับตรงนี้ก็มีประมาณ4-5,000 เมล็ดพละนะครับเนาะมันก็ปลายๆแล้วเด้อรีบติดต่อสอบถามเขามานะครับเนาะเพราะว่าผมบ่ได้เก็บไว้โดนนะครับเนาะเดี๋ยวเม็ดมันจะฟอก่อนเนาะผมก็สิเริ่มเอาลงถุงนะครับเนาะลงถุงแล้วมันก็อีกราคาหนึ่งนะครับอันนี้ยังสามารถ จับต้องได้นะครับขนส่งง่ายเนาะจังใดก็ติดต่อสอบถามเขามานะครับเนาะสำหรับผู้ใดอยากได้เมล็ดพันธุ์ยางนาไปปลูกเนาะสำหรับมื้อนี้ครับผมอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ